บ้านเขาขาด หมู่ที่ 10 ตำบลน้ำก้อ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ก่อตั้งเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2501 ผู้นำบุกเบิกชื่อนายโกแซ่หยาง และมีผู้ใหญ่บ้านชื่อนายโกแซ่หยาง ประชากร 40 หลังคาเรือน 300 คน หมู่บ้านถูกทิ้งไปพุทธศักราช 2511 สาเหตุเกิดความไม่สงบระหว่างรัฐบาลกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย รวมระยะการมีหมู่บ้าน 10 ปี ชาวบ้านทุกครัวเรือนทำไร่เพื่อปลูกข้าวเลี้ยงชีพ หลังจากเก็บเกี่ยวพืชผลจากไร่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็จะเตรียมตัดเย็บเสื้อผ้าเพื่อเตรียมงานเทศกาลปีใหม่ พอย่างเข้าเดือน 12 ขึ้น 1 ค่ำเดือน 1 เป็นวันขึ้นปีใหม่ ชาวบ้านก็จะเตรียมหมูที่เลี้ยงไว้มาทำพิธีกรรมทางศาสนาตามความเชื่อ หลังจากเสร็จพิธีกรรมทางศาสนาแล้ว วันรุ่งขึ้นหนุ่มสาวก็จะเตรียมลูกช่วงเพื่อไปเลือกคู่ เพื่อโยนลูกช่วงหาคู่ชีวิตที่ตนชอบ เมื่อได้คู่ครองแล้ว หนุ่มสาวก็จะไปสร้างครอบครัวใหม่ และใช้ชีวิตตามชนบทแห่งขุนเขาต่อไป ร่วมกันอนุรักษ์และรักษาขนบธรรมเนียม ประเพณีอันดีงามที่สืบทอดมาแต่โบราณ ด้วยความปรารถนาดีจากโซ่ง K-da